ผมอาจารย์ศิรัตน์แก้วจำนงเป็นตัวแทนหลักสูตรวิทยาการข้อมูลคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาการข้อมูลปัจจุบันเนี่ยเป็นสาขาที่อยู่เบื้องหลังที่มีการนำข้อมูลจำนวนมหาศาลมาทำการประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์เพื่อช่วยในการตัดสินใจ ในการประกอบธุรกิจและการ วางนโยบายอะไรต่างๆมากมายนะครับที่หลักสูตรวิทยาการข้อมูลของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเรามีการบูรณาการทั้ง3ศาสตร์ได้แก่คณิตศาสตร์สถิติและก็คอมพิวเตอร์เพื่อให้นักศึกษาของเรามีความรู้ทั้ง3ด้านโดยในตัวหลักสูตรเนี่ยจะมีเน้นทางด้านทฤษฎีและการปฏิบัติที่หนักหน่วง นะครับอย่างในปีที่แล้วเนี่ยนักศึกษาของหลักสูตรได้ส่งผลงานตีพิมพ์ในการประชุมวิชาการทางด้านของนักศึกษาปริญญาตรีโดยเป็นสัดส่วนจำนวนงานมากกว่า 20 ชิ้นงานนะครับนับว่าเป็นสัดส่วนใหญ่มากในจำนวนนักศึกษาทั้งหมดที่มีการส่งผลงานประกวด เรามั่นใจว่าในหลักสูตรเราสามารถจะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทั้ง3ศาสตร์พร้อมทักษะที่สามารถจะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ในอนาคตครับ ปัจจุบันนี้ในองค์กรหรือว่าบริษัทใหญ่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบริษัทเช่น Amazon Facebook หรือธนาคารต่างๆในประเทศไทยล้วนมีนักวิทยาการข้อมูลที่คอยทำหน้าที่ในการทำการสรุป หาค้นหาข้อมูลแล้วก็หาสารสนเทศ ที่สำคัญที่ได้จากข้อมูลนั้นเพื่อช่วยในการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจ แม้แต่ทีมฟุตบอลอย่างลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จณวันนี้ได้เนี่ย เบื้องหลังมีการใช้วิทยาการข้อมูลที่เยอะมากนะครับในการช่วยในการตัดสินใจแล้วก็แก้เกมดังนั้นผู้ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาการข้อมูลเนี่ยรับรองได้ว่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่องค์กรหรือว่าบริษัทต่างๆล้วนจะต้องการในปัจจุบันนี้ครับ และทักษะที่จะเป็นสำหรับน้องๆอยากจะเข้ามาเรียนในสาขาวิทยาการข้อมูลก็คือควรจะมีความรู้พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมปลายแล้วก็ควรจะมีความรู้พื้นฐานทางด้านการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาบ้างซึ่งจะเป็นส่วนที่จะช่วยให้สามารถจะเรียนได้ง่ายขึ้นหรือว่าเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแต่ในกรณีที่ยังมีทักษะเหล่านี้ไม่เข้มแข็งก็สามารถมาเริ่มต้นเรียนที่นี่ได้และทางหลักสูตรยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่จบทางด้านศิลป์คำนวณสามารถเข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราได้ด้วย สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะติดตามข่าวสารของหลักสูตรหรือสอบถามข้อสงสัยต่างๆสามารถติดตามได้ทาง Facebook สาขาวิชาวิทยาการข้อมูลม.ศิลปากรสำหรับนักศึกษาหรือว่าน้องๆที่สนใจจะสมัครเข้ามาในหลักสูตรสามารถติดตามได้จากตัว SU TCAS ของมหาวิทยาลัยที่ www.admission.su.ac.th ปัจจุบันบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านวิทยาการข้อมูลยังขาดแคลนอยู่ในตลาดแรงงานเป็นอย่างมากทางหลักสูตรวิทยาการข้อมูลของมหาวิทยาลัยศิลปากรเรามั่นใจว่าเราสามารถจะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และทักษะทั้งทางด้านคณิตศาสตร์สถิติและคอมพิวเตอร์สามารถจะปฏิบัติงานจริงได้ในตลาดแรงงานอย่างแน่นอน